สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 877 นะคะ ประจำ เย็นวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพี มีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสีสวยมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ 1 ชุดนะคะพี่ๆค่ะ30 รายการ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทค่ะ สนใจรายการไหนโทรทักไลน์ 0990841561 ค่ะ 0925439610 ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋า โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาจ้ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบ รอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นค่ะ รายการที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ ต่อโค้ดตรงนี้นะคะ ลงยาสีแดงค่ะ เลี่ยมสแตนเลสแบบนี้นะคะ รายการที่2หลวงพ่อทบกะไหล่ทองจ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่จ๋าพีปี18นะคะ หลวงพ่อทบกะไหล่ทองรายการที่2 3จะเป็นเตารีดจ้ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาเป็นรุ่นแรกจ้ะ ด้านหลังมีอักขระแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่4เป็นพระร่วงจ้ะพี่จ๋าพระร่วงหลังลางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพจ้ะพี่จ๋านี่ พระร่วงหลังลางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ5จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอ เนื้อหาเก่าๆนะคะ นี่6จะเป็นชินราชใบเสมาค่ะ7จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะ เนื้อหาเก่าๆจ้ะพี่จ๋า รายการที่8จะเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ รายการที่9เป็นสมเด็จเก่าอยู่ในเลี่ยมค่ะ เลี่ยมสแตนเลสแบบนี้นะคะ รายการที่10เป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรนะคะ1องค์200บาทจ้ะ2องค์300บาท11เป็นพระผงหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะด้านหลังก็มีเป็นยันห้า หลวงปู่ทิมเนื้อผงค่ะหลังยันห้า วัดละหารไร่จังหวัดระยองมาในเลี่ยมค่ะ12หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าลงรักแดง รูปหล่อหลวงพ่อเงินลงรักแดงจ้ะ13จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะฝังตะกรุดเต็มแบบนี้เลย เนื้อหาเก่าๆเลี่ยมเงินลงยาค่ะ14จะเป็นกวางค่ะ ขอไปค่ะเป็นสิงห์สามขวัญค่ะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีผ้ายันด้วยแช่น้ำมันว่านค่ะ15เป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นคอกหมู8ตัว9ตัว16ปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ลงรักแดงค่ะ17เป็นฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต2469ค่ะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ18เป็น หลวงปู่สวง รุ่นรวยรวยเฮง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 รวยรวยนะคะ เลี่ยมสแตนเลสแบบนี้19เต่าหลวงปู่หลิว ตอกโค้ดสวยๆจ้ะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะเลี่ยมกรอบเงินลงยา20เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน มียันด้วยนะคะใต้ฐาน200บาท2องค์300บาท21เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อแพรนะคะกิ่งหลวงพ่อแพรจ้ะ22ปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด2ดอกค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะ เลี่ยมสแตนเลสนะคะ23เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเก่าค่ะ 24เป็นปิดตาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ เลี่ยมสแตนเลสนะคะ25เป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าบัวข้าง หน้ากากทอง มีรอยจานซ้ายขวา ด้านหลังปี2520จ้ะ เลี่ยมอะคริลิกใสนะคะสวยๆเลย26เป็นแหวน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ มียันด้วยนะคะ แหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ27ครูบาศรีวิชัยค่ะ2482ห่วงเชื่อม28ค่ะ สมเด็จปกโพ หลวงพ่อกวยนะคะด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผม29ค่ะเป็นสมเด็จปกโพองค์นี้องค์ใหญ่ มีปิดทองแบบนี้ด้านหลังค่ะ พระแม่ธรณีมวยผม30ค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรก1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทพี่ๆชอบรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ